อ่าครับ ลูกค้าส่งเครื่องมาขายนะครับ ตัวนี้จากอ่าพังงานะครับ ส่งมาเมื่อวานนะครับ ถึงวันนี้ส่งเคอรี่นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจที่จะขายเครื่องนะครับ ผมแนะนำว่าให้ลูกค้าส่งเคอรี่นะครับ แล้วก็แฟลชหรือว่า เจ แอนด์ ที ก็ได้ครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ส่งอ่าไปรษณีย์เท่าไหร่นะครับ ถ้าไปรษณีย์ก็ส่งลง อี เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรของผมไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ มากันพลาดครับ เพราะว่าตอนนี้ของค้างที่ไปรษณีย์ผมมีหลายตัวนะครับ แล้วไม่สามารถที่จะติดต่อพนักงานมาส่งของได้ครับ แล้วก็อยู่ที่ไปรษณีย์มาเจ็ดวันแล้วครับ ผมไปไปรษณีย์ก็บอกว่าของอยู่กับพนักงาน ผมโทรหาพนักงาน พนักงานก็บอกว่ามาหาผมแล้วไม่เจอ ทั้งๆที่ไม่ได้มา โอเคครับ ผมจะแกะเครื่อง แต่ตัวนี้ลูกค้า ห่อมามัน อาจจะมีแบบนูนขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวกล่องข้างในของข้างในมันใหญ่กว่ากล่องที่ที่ส่งมาครับ ผมจะแกะเลยนะครับ ผมเนี่ยจริงๆว่าผมอยากให้ลูกค้าแบบส่งให้มันใหญ่กว่ากล่องที่เนี่ยครับ กล่องที่เราส่งมาขายนะครับ เพราะว่าบางทีพนักงานเขาโยนนี้มันจะเสียหายได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ใครสนใจที่จะขายก็ส่งมาได้เลยนะครับ รับทุกจังหวัดครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ตังค์นะครับ ของผมของถึงปุ๊บผมเช็คอาการเช็คอะไรผมโอนทันทีนะครับ ไม่ต้องรอนาน เช็คประวัติเช็คอ่าเพจผมได้เครดิตผมได้ นี่นะครับ แกะให้เห็นเห็นเลยครับ จะได้ไม่ไม่ต้องแบบมันมีปัญหา นี่นะครับ แต่มีรหัสนะครับ เดี๋ยวผมจะโทรถามลูกค้าว่ารหัสหน้าจออะไรนะครับ นี่ครับ ผมก็จะเช็คแบบสภาพอย่างเงี้ยแหละครับ ว่ามีรอยตรงไหนไหม แตกตรงไหนไหม ถ้าไม่มีก็ผมก็ โอนเงินทันทีนะครับ โอเคครับ